สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ของพวกคุณในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นกจะมาช้าหน่อยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะ เป็นการเปิดแบบทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ อ่า นกเปิดไพ่แบบสัตว์ตะวันตกนะคะ มาดูกัน พลังงานของชาวธาตุไฟในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ของคุณเลยนะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันนะ ค่ะ ขอดูพลังงานชาวธาตุไฟหน่อยค่ะ ชาวธาตุไฟพลังงานของคุณค่ะ กล้องโฟกัสไม่เอ่ย พลังงานของคุณนะคะเป็น หกไม้ Wheel of Fortune สามเหรียญ อืม ในช่วงนี้คุณอาจจะ เจอใครที่ถูกใจมากๆ หรือว่าคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ มีการได้พูดได้คุยได้สานความสัมพันธ์กันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีพลังงานของการที่ได้ไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ศาสตร์ต่างๆที่คุณ ให้ความสนใจนั่นเองนะคะ ช่วงนี้บอกเลยคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะชาว ธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็คือผู้ที่เกิด ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ มาดูกันต่อ พลังงานของคุณเป็นแบบไหนอีกคะ อ่า สี่ดาบนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีคนค่อนข้างที่จะ เข้าหาคุณนะคะ แต่ก็คุณอาจจะ ในในบางคนคุณก็อาจจะไม่พร้อมที่จะเรียนรู้เขานะคะ แต่ก็ ถามว่ามีคนที่พูดที่คุยไหมมีนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ก็คุยกันอยู่แบบรู้กันอยู่สองคนอะไรลักษณะนี้นะคะ ในเรื่องของ คนที่เข้าหาถ้าไม่ถูกใจคุณก็จะนิ่งเฉยไปเลยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ อืม พลังงานของคุณอาจจะ อ่า สเตรนนะคะ คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ ชาวราศีสิงห์ก็ได้ หรือคนที่มีความแตกต่างกับคุณมากๆก็ได้นะคะ อ่า นกรู้สึกว่า คุณมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ได้ได้พูดได้คุยอย่างที่บอกนะคะ พลังงาน คุณรู้สึกดีนะคะ รู้สึกเข้ากันได้ดีกับคนคนนี้มากๆนะคะ สองดาบ แต่คุณก็ยังไม่ได้มั่นใจ หรือว่าคุณไม่ได้เปิดใจขนาดนั้น หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เปิดใจขนาดนั้นเหมือนกันนะคะสำหรับคุณนะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า ทีนี้มาดูพลังงานนะคะ ของเขาคนนั้นหน่อยนะ เขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอดูพลังงานของใครคนนั้นของชาวธาตุไฟหน่อย อ่า เด็กถือไม้นะคะ อืม เขาก็เป็นคนที่มีเป้าหมายนะคะ ในชีวิตของเขาเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ รู้สึกว่าเขาก็มีความเครียดนะคะ อืม เขามีความเครียดนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เขาก็เป็นคนที่ เขาอาจจะยังใช้ชีวิตของเขาอยู่นะคะ เป็น The Fool ขึ้นมานะคะ มีเป้าหมายอาจจะ เป้าหมายในเรื่องของการงานการเรียนอะไรของเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ The Fool ขึ้นมาเนี่ย เขาค่อนข้างรักอิสระนะ คนคนนี้แล้วก็ อืม อาจจะยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดหรือชัดเจนกับใครนะคะ มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะชาวธาตุไฟ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟด้วยกันก็ได้นะคะ หรือชาวราศีมังกรก็ได้นะ คือณตอนนี้ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เรารู้สึกว่าเขาเหมือนกับ อืม รู้สึกมีแรงดึงดูดกับคุณนะคะ มี passion มีความเสน่หา มีความที่แบบ อันนี้บอกเลยนะคะ เป็นเรื่องของเซ็กก็ได้นะคะ แบบ มี passion มีแรงดึงดูดนะคะ ในเรื่องของร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็ยังอยากที่จะคุยกับคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆ สานความสัมพันธ์ต่อกับคุณนะคะ เป็นแปดเหรียญยังไม่รีบนะ เขาไม่ได้รีบอะไรนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โมโหร้ายด้วย ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ เขาส่องคุณด้วยนะ คนคนนี้จับตามองคุณนะคะ อ่า สามถ้วยเขาก็ happy นะคะ ที่ ที่มีคุณรู้จักกับคุณแล้วก็ณจุดจุดนี้ถามว่าโอเคไหม เขามีความสุขแล้วนะคะ สามถ้วยนะ รู้สึกยังไงกับคุณก็อยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ณจุดจุดนี้มันก็โอเคอยู่แล้วเลยลักษณะนี้นะคะ เป็นสามถ้วยขึ้นมา เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ เขาไม่รีบจริงๆนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆ แต่มันก็เข้ากันได้ดีอะค่ะ รู้สึกว่าเคมีตรงกันนะคะ อาอาจจะต่างกันที่ศาสนาวัฒนธรรม ภาษา ไลฟ์สไตล์ อายุก็เป็นได้นะคะ อืม เขามีความสุขนะคะที่มีคุณน่ะ อืม เขาอยากให้คุยคุยกันไปก่อน เขารู้สึกดีๆกับคุณนะคะ นะ Judgment อืม เขาก็เปิดใจให้กับคุณนะคะ คนคนนี้ Knight of Swords อืม เป็นคนค่อนข้างที่หัวร้อนเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ดื้อเหมือนกันนะคะ คนคนนี้นะ อืม อาจจะทำงานเกี่ยวกับช่างหรือว่าต้องเดินทางอยู่เสมอๆนะคะ คนในเครื่องแบบก็ได้นะ ก็คือนกรู้สึกว่า หรือเป็นนักวิชาการก็ได้เนาะ นกรู้สึกว่าเขาอะอยากมาก็มานะคะ ค่อนข้างเอาแต่ใจ อยากหายก็หายเหมือนกันลักษณะนี้ อาแต่เขามีความรู้สึกชอบคุณมากๆนะคะ เขาอาจจะรู้สึกดี รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ตั้งแต่แรกเจอก็ได้นะคะ เขาปิ๊งคุณนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ทีนี้มาดูหน่อยค่ะ มาดูความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นแบบไหนคะ ชาวธาตุไฟ อ่ะมาดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นแบบไหนคะ อ่า King of Wands ค่ะ The Hierophant หกถ้วยในบางท่านเป็น รักต่างวัยนะคะ ในบางท่านก็ อืม The Empress อ่าสิบดาบ โอเค คือในบางท่านน่ะ ก็เป็นคนเก่าๆ กลับมานะคะ คืนดีกัน มีการให้อภัยกันนะคะ ถ้าเป็นคนที่กำลังเริ่มที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ย ที่เริ่มคุยกันอยู่เนี่ย เรารู้สึกว่า เขาก็จริงจังกับคุณนะคะ เขาก็จริงจังกับคุณในในระดับหนึ่งเลยแหละ เขาก็ชัดเจนในแบบของเขานะคะ เขาก็อยากจะ อยากจะจริงจัง อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง อืม หมายถึง อ่า เป็นความสัมพันธ์แบบไหน นกรู้สึกว่าเขา เขาก็จริงจังกับคุณนะ อืม แต่เขาอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์เก่าๆมาก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ อืม เขาเพิ่งเสียใจ เพิ่งจบความสัมพันธ์เดิมๆมาก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นม่ายหรือไม่เป็นม่ายก็ได้นะคะ สามไม้ The Magician เป็นความสัมพันธ์ที่ ต้องใช้เวลาที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ The Magician ก็อาจจะ มีใครสักคนหนึ่งอยากจะ control ความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เป็นคนเก่งเหมือนกันทั้งคู่อะค่ะ คุณกับเขานะคะ อืม ก็ เป็นความสัมพันธ์ที่นุกรู้สึกว่า ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันจะมั่นคงได้นะนุกรู้สึกว่าเขาก็จริงจังกับคุณนะ อืม สี่ไม้นะคะ แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้ากับคนคนนี้นะ เขาต้องใช้เวลาที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วตัวคุณนะ ชาวธาตุไฟ คุณก็เป็นคนที่เก่งและแกร่งนะ คุณก็แบบ คุณก็ดูเขานะคะ คุณไม่ใช่จะแบบว่า อืม เปิดใจให้ทั้งหมดขนาดนั้น หมายถึงคุณก็ ต้องป้องกันความรู้สึกของตัวเองเหมือนกัน กลัวที่จะเจ็บและเสียใจนะคะ The Magician คือ King of Cup เรารู้สึกว่าคนคนนี้ถ้าเขามั่นใจแล้วนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา เขาก็อาจจะแสดงออกมานะคะ แต่ถ้าเขายังไม่มั่นใจนะ อืม ยังไม่มั่นใจว่ารู้สึกยังไงกับเรากันแน่หรือว่า คือเขาจะไม่แสดงออก คนคนนี้เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเหมือนกันนะคะ ก็มีความรู้สึกดีๆให้กันแหละค่ะ แต่ก็อาจจะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ได้แสดงออกความสัมพันธ์เนาะ ความรู้สึกสักเท่าไหร่นะคะ อืม นกพูดผิดแบบ คือไม่ได้แสดงออกความรู้สึกในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภ ชาวธาตุดินก็ได้นะคะ พฤษภกันมังกร ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะ อ่า มีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูว่าเขาอยากจะบอกอะไรชาวธาตุไฟคะ อืม เขาอยากจะบอกอะไรคุณ ขอดูว่าเขาอยากบอกอะไรคุณคะ Wheel of Fortune ค่ะ หกไม้ เออ หกไม้ โทษที หกถ้วยค่ะ สิบเหรียญนะคะ จริงๆเขา เป็นความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะบอกคุณว่า เขารู้สึกดีๆกับคุณนะ แต่เขาอยากจะให้เวลาในความสัมพันธ์นี้นะคะ หมายถึงใช้เวลาที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปก่อน คุณกับเขาเจอกัน เพราะเป็นเรื่องของโชคชะตาจริงๆนะคะ เขาเชื่อนะคะ อ่า เรื่องของพรหมลิขิตนะคะ คุณทำให้เขานึกถึงในช่วงวัยเด็กๆ หรือว่า ช่วงเวลาดีๆ แบบเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง หรือว่าคุณมีสิ่งดีๆมอบให้กับเขาอะค่ะ เขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขามีคุณแล้วเขาก็รู้สึกดีนะคะ แล้วก็เป็นสิบเหรียญขึ้นมาเนี่ย อืม สองเหรียญ เขาก็อยากจะ มอบสิ่งดีๆให้กับคุณด้วยนะคะ เหมือน เหมือนอยากทำให้คุณมีความสุขอะเป็นสิบเหรียญอะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยลักษณะนี้นะคะ อืม สองเหรียญนะคะ Queen of Swords สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือในตอนนี้เขาอาจจะยัง ไม่มั่นใจหรือว่าเขาอาจจะยัง อาจจะยังไม่พร้อมขนาดนั้นนะคะ หรือเขายังอยากจะชั่งใจ หรือว่ารอให้มั่นใจกว่านี้ก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ สองเหรียญคืออะไรคะ เขายัง เขายังไม่อยากจะรีบในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากจะแบบ ให้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆก่อนน่ะ นะ สามดาบ สามดาบคืออะไรคะ อ๋อ หมายถึงเขายังอาจจะยังไม่มั่นใจในตัวเราสักเท่าไหร่ เพราะว่าอะไร สามดาบขึ้นมา เขากลัวว่าเราจะทำให้เขาเจ็บและเสียใจนะคะ อ่า นะ เขาก็กลัวจะเสียใจผิดหวังเหมือนกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เขาก็เหมือนมีความลังเลอยู่บ้างนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกเรา แล้วก็ Queen of Swords อ่ะ เขาก็เป็นคนที่ ป้องกันตัวเองเหมือนกันนะ หมายถึงว่าเขากลัวที่จะเจ็บนะคะ เขาอาจจะเคยผ่านความผิดหวังเสียใจมาแล้วนะคะ คนคนนี้บอกเลยนะ ผ่านเรื่องราวแย่ๆในชีวิตมาเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เปิดใจนะคะ เขาก็พร้อมนะคะที่จะ เรียนรู้ หรือว่าเปิดใจให้กับคนใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันนะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมนั่นแหละ เมถุนตุลกุมก็ได้นะ ทีนี้มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟกันนะคะ ในช่วงนี้เลย เป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอดูแนวโน้มนะคะ Four of Wands ค่ะ สิบถ้วย สี่เหรียญ อืม สี่ถ้วย แนวโน้มนะคะ นุกก็รู้สึกว่า มีสิบดาบขึ้นมา แนวโน้มความสัมพันธ์รู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่ ก็ยังคงมีการพูดการคุยยังแฮปปี้ยังรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะ อืม ถ้าเป็นในในเรื่องของคนเก่าๆกลับมาเนาะเมื่อกี้นกพูดในในลักษณะของคนเก่าด้วยใช่ไหมคะถ้ามีเอ่อถ้าเป็นในเรื่องของคนเก่าๆนะคะที่ที่กลับมาเนี่ยนกรู้สึกว่าเขาจะเป็นฝ่ายนะคะที่จะเข้าหาคุณนะคนที่ที่จบกันไปแล้วนะคะเขาจะกลับเข้ามาง้อคุณนะคะ เขาไม่อยากจะเสียคุณไปเขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณนะคะแล้วถ้าเป็นในลักษณะที่คุณยังพูดยังคุยกันอยู่เนี่ย นกรู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่อยากจะรีบนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะเขาอาจจะเคยจบเคยเจ็บอย่างที่บอกนะคะเพราะว่าเกิดจากที่เขารีบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะที่ผ่านมานะณตอนนี้เขาก็เลยเหมือนกับ ยังอยากใช้เวลานะคะหรือว่า ก็คือคนคนนี้เขายังหวงพื้นที่ของตัวเองอยู่ นะคะยังไม่แน่ใจ ว่าเราใช่ที่สุดไหมนะคะแต่ถามว่าเขาแฮปปี้ไหมที่มีเราแฮปปี้มากนะคะมีความสุขดีนะคะยังได้พูดได้คุยกันนะคะแต่ทีเนี้ยคือเขาไม่อยากจะรีบในความสัมพันธ์นี้เขากลัวว่าจะพลาดอีกเหมือนที่ผ่านมานะคะก็เขาค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มที่จะคิดมากนะคะแต่ก็ยังไม่ปล่อยกันไปไหนนะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะมีคนที่รู้สึกมากกว่าในความสัมพันธ์นี้ด้วยที่จะพยายามที่จะเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ สามดาบสามไม้ The Magician คืออาจจะ ถ้าเป็นคนเก่าเก่าๆที่จบกันไปนุ้รู้สึกว่าเขาจะหาวิธีการที่จะกลับมาคืนดีกับคุณนะคะสานความสัมพันธ์กับคุณ ถ้าเป็นคนที่คุยกันอยู่แล้วนะคะเขา เขาจะไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันต้องผิดหวังแล้วก็เจ็บอีกแล้วก็จบเหมือนที่ผ่านมาอีกเขาอยากจะให้เวลานะคะ ให้เวลากับความสัมพันธ์นี้หรือไม่งั้นก็คือเขาอยากจะเคลียร์ความรู้สึกที่เขาเพิ่งจะผ่านมานะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เขาเพิ่งจบไปนะ เพิ่งจบแล้วก็มารู้จักกับคุณมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณน่ะเขาอยากจะเคลียร์ความรู้สึกของเขาให้มัน ให้มันหมดไปก่อนนะคะแล้วก็ ค่อยที่จะแบบสานความสัมพันธ์กับคุณให้มันมั่นคงกันไปเลยในอนาคตอะไรลักษณะนี้นะคะก็ให้เวลาเขาหน่อยเนาะคนคนนี้ยังไงเขาก็ เขาก็มีความสุขแฮปปี้นะคะที่มีคุณนะแต่ในบางครั้งนะคะคือนกรู้สึกว่า พลังงานของเขาอะ อดีตนะคะการจบของเขาการเจ็บของเขามันยังหลอกหลอนเขาอยู่นะคะแล้วก็เขาอยากจะเคลียร์ความรู้สึกนี้ นะคะกับคนเก่าๆหรือกับ ความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วอะให้มัน ให้มันให้ความรู้สึกเขามันดีที่สุดแล้วอะค่ะแล้วก็มาเริ่มกับคุณอย่างจริงจังนะคะให้เวลาเขาหน่อยเนาะ โอเคนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะเจอกันใหม่ในคลิปนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะคะให้กับช่อง Nara Tarot ของเรานะคะเสมอมานะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ